I find my way. You are awake, you are awake. Stop controlling, let me live my life. You are awake, you are awake. Stop controlling, leave me to my scars.
สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้มินจะพาแฟนๆไปทำความรู้จักกับเด็กรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นทีมเกะนินของซึนะงาคุเระหรือก็คือทีมเด็กปั้นของการะนั่นเอง เริ่มต้นกันที่ชินกิ นินจาหนุ่มน้อยจากซึนะงาคุเระ เขาเป็นลูกชายบุญธรรมของการะคาเซคังเงะรุ่นที่ห้า เป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดี สีหน้าเรียบเฉยไร้ความรู้สึก ซึ่งเด็กคนนี้ก็ถอดแบบการะมาอย่างไม่ผิดเพี้ยน ชินกิ เป็นเด็กที่การะอุปการะและเลี้ยงดูเอาไว้ซึ่งความสามารถในการควบคุมทรายเหล็กของเขา ก็ทำให้การะหมายมั่นปั้นมือที่จะให้เด็กคนนี้มาสืบทอดภาระหน้าที่ในการดูแลหมู่บ้านซึนะสืบต่อจากตน ถ้าเป็นถึงระดับเด็กปั้นของคาเซคังเงะแล้วแล้วก็ ก็คงจะไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ เฉกเช่นกับเมื่อครั้งที่รุ่นพ่อแม่ร่วมสอบด้วยกัน ซึ่งครั้งนั้นทีมของซึนะก็จัดอยู่ในกลุ่มที่น่ากลัวและอันตราย และครั้งนี้ก็เช่นกันแม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยคะแนนคุณลักษณะของชินกิออกมาให้เราได้ทราบกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าหากการแข่งขันสอบเลื่อนเป็นจูนินไม่ล่มไปซะก่อน มินกล้าฟันธงเลยค่ะว่าเด็กคนนี้จะต้องเป็นตัวเต็งที่จะชนะเลิศการแข่งขันอย่างแน่นอน นั่นเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่มีความสามารถที่อันตรายที่สุดไม่ต่างจากการะในสมัยนั้นนั่นเอง ชินกิรักและก็เคารพการะอย่างมาก ซึ่งความแข็งแกร่งและชัยชนะของเขาก็เปรียบได้กับศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของท่านพ่อ ดังนั้นเพื่อรักษาเกียรติของท่านพ่อ เขาจึงตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุด ในสายตาของชินกิ คนที่ดูไม่เอาถ่านอย่างโบรุโตะ แต่สามารถร่วมต่อสู้กับเหล่าคาเงะในการเผชิญหน้ากับศัตรูที่ร้ายกาจจนสามารถเอาชนะและรอดชีวิตมาได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ชินกิเริ่มสนใจในตัวของโบรุโตะขึ้นมา ชินกิมีความสามารถในการใช้พลังขีดจำกัดสายเลือดอย่างคาถาแม่เหล็ก นั่นจึงทำให้เขาสามารถควบคุมทรายเหล็กได้อย่างใจ ทรายเหล็กของชินกิสามารถที่จะแปลงสภาพได้อย่างใจตามที่เขาต้องการ และโดยปกติทรายเหล็กของเขาจะอยู่ในสภาพของเสื้อคลุมที่เป็นทั้งเกราะป้องกัน หรือแม้แต่ช่วยให้เขาและพวกพ้อง สามารถลอยตัวเหนือพื้นดินได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้งานร่วมกันกับวิชาหุ่นเชิดของเขาได้อีกด้วย ข้อมูลล่าสุดที่เปิดเผยมานั้น ชินกิสามารถใช้ได้ทั้งธาตุลม ดิน และก็แม่เหล็ก นอกจากนี้ก็ยังใช้วิชาหุ่นเชิดได้อีกด้วย ในการสอบจูนินรอบสุดท้าย ชินกิต่อสู้กับโจโจและเป็นฝ่ายชนะ และก็อยู่ระหว่างการรอแข่งขันในรอบต่อไป แต่ทว่าการแข่งขันก็จำเป็นจะต้องยกเลิกไปกลางคัน อันเนื่องมาจากการบุกมาถล่มของพวกโมโมชิกิ ส่วนอาหารที่ชินกิชอบทานก็จะเป็นพวกกึ๋นหรือเครื่องในไก่ รวมไปถึงสตูที่ทำมาจากเครื่องในของสัตว์ปีก ซึ่งกึ๋นหรือเครื่องในไก่ก็ยังเป็นของกินที่การะชอบด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ก็ยังเป็นการเล่นคำอีกด้วย เพราะกึ๋นหรือเครื่องในไก่ ในภาษาญี่ปุ่นจะใช้ตัวคันจิคำว่าซึนะอิโมะ ซึ่งก็จะมีคำว่าซึนะที่หมายถึงทรายอยู่ในนั้นด้วย ขณะที่ของกินที่ชินกิไม่ชอบก็จะเป็นนัตโตะหรือถั่วเน่า ซึ่งเป็นถั่วหมักสไตล์ญี่ปุ่น และเมื่อมีเวลาว่าง ชินกิก็มักจะใช้เวลาไปกับการจัดสวน หรือไม่ก็ทำงานฝีมือ อย่างเช่นพวกเย็บปักถักร้อย ซึ่งชินกิก็จะเหมือนกับโบรุโตะและก็ฮิมาวาริ ที่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลวันเกิดของพวกเขา ส่วนเครื่องหมายที่ทาอยู่บนใบหน้าของชินกิ ก็มีต้นแบบมาจากสัญลักษณ์ที่อยู่บนน้ำเต้าของการะ ส่วนโยโดเป็นนินจาหญิงเพียงหนึ่งเดียวของทีมชินกิ ซึ่งคันคุโร่ก็ได้พูดถึงเธอเอาไว้ว่า ไอ้ฉันก็ยอมรับแล้วนะว่าเธอเป็นคนมีพรสวรรค์ แต่เธอก็เอาแต่ใส่หูฟังฟังเพลงมากเกินไป ในบางครั้งก็อยากจะให้เธอฟังผู้ใหญ่พูดบ้าง สำหรับโยโดเป็นนินจาหญิงจากซึนะ ที่มีความคล้ายคลึงกับเทมาริมากๆ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยกับการที่จะมีแฟนๆพากันจิ้นเธอกับชิกาไดอิ ยิ่งไปกว่านั้น ในการสอบจูนินรอบสุดท้าย คู่ต่อสู้ของเธอก็ยังเป็นชิกาไดอิอีกด้วย แต่ทว่าในการต่อสู้ดังกล่าว ก็เป็นโยโดที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับชิกาไดอิไปอย่างน่าเสียดาย และชัยชนะในครั้งนี้ก็ทำให้ชิกาไดอิดีใจอยู่ไม่น้อย ที่สามารถเอาชนะนินจาจากทีมที่แข็งแกร่ง และน่ากลัวอย่างทีมของซึนะได้สำเร็จ โยโดเกิดวันที่หนึ่งธันวาคม เมื่อมีเวลาว่าง เธอมักจะใช้เวลาไปกับการฟังเพลง ซึ่งมาการูนเป็นของกินที่เธอชอบ ส่วนของกินที่ไม่ชอบก็จะเป็นประเภทปลาดิบ ครั้งนี้ฉันตั้งใจจะชนะ แต่ครั้งหน้าก็ไม่รู้สิ ยุ่งยากน่ารำคาญชะมัด นี่คือสิ่งที่โยโดคิดก่อนที่จะมาร่วมการสอบจูนินที่หมู่บ้านโคนะฮะ มันน่าผิดหวังอะนะที่ฉันแพ้นายอย่างราบคาบ คอยดูแล้วกันว่าครั้งต่อไปฉันจะทำให้นายต้องเหงื่อตกแน่ๆ ล้อเล่นนา นายก็รู้ว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้น นี่เป็นคำพูดของอารยะที่พูดถึงชินกิ ในช่องการให้สัมภาษณ์ในนิตยสารจัมป์ที่ออกมาก่อนหน้านี้ อารยะเป็นเกะนินชายจากซึนะ เขาอยู่ทีมเดียวกับชินกิ เป็นเด็กหนุ่มผมสีน้ำตาลที่สวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหน้ากากที่เขาสวมใส่ก็จะเป็นหน้ากากฮันเนีย ก็จะเหมือนกับหน้ากากของหน่วยลับของซึนะนั่นแหละค่ะ อารยะเป็นเด็กหนุ่มที่มีสติปัญญาปราดเปรื่อง ขณะเดียวกันก็มีฝีมือการใช้วิชาดาบที่คล่องแคล่วว่องไว ในช่วงของการสอบจูนินรอบสุดท้าย อาริยะจับคู่กับอิโนจิน นินจาหนุ่มน้อยที่มากพรสวรรค์จากโคโนฮะ ซึ่งผลของการต่อสู้ก็เป็นอาริยะที่เป็นฝ่ายเอาชนะอิโนจินไปได้อย่างเฉียดฉิว อาริยะเกิดวันที่ สิบสาม มีนาคม กิจกรรมยามว่างของเขาก็คือการเล่นเกมแนวมินิเจอร์ หรือไม่ก็สร้างแบบจำลอง ส่วนของกินที่ชอบก็จะเป็นมัสเมลโล่ รวมไปถึงลูกอมเหนียวหนึบ ขณะที่โดนัทเป็นของกินที่อาริยะไม่ชอบ ซึ่งคันคูโร่ก็ได้พูดถึงอารยะเอาไว้ว่า ไม่น่ารำคาญเรื่องไงหน้ากากน่ะ ไม่สิ ไอ้เจ้านั่นน่ะเป็นผู้ชายที่น่าสนใจ และจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้แสดงความสามารถที่แท้จริงออกมาเลย
Say yes, say bye です。 One day こんなんです。泣いて塞いで、それでも挑むよ。最高潮で狙って撃て、接点掴んで、勝者は誰だ。